ห้านะครับผมซอยละลายซับนะครับ ด้านในนี้เป็นตลาดนะครับ มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพื่อนๆ อ่าเจกจะพาไปดูนะครับ อ่าเข้าจากปากซอยเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ คือมันน่ากินทุกร้านนะครับ ผมก็ไม่รู้จะถ่ายร้านไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้วย ตาตัวเองเลยนะครับ น่ากินมากๆนะครับ ร้านนี้ อ่า เป็นไงครับ ของกินเยอะเลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นข้าวเกรียบนะครับ ร้านนี้เป็นข้าวเกรียบ เดี๋ยวเข้าไปอีกสักหน่อยนะครับ ของกินเยอะเลยนะครับ ร้านนี้ห้อยห้อยจ้อปูนะครับ ของชลบุรีนะครับโอ้นี่ ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ อ่า ตามมาได้นะครับ ตามมาได้อยู่ที่ละลายซับนะครับ อ่า ร้านนี้หมูทอดกระเทียมนะครับ ผมนี่ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ ผม
หมูทอดกระเทียมไหมคะ
อ่า อยู่ที่ละลายซับนะครับ ตามมาได้นะครับ ยังทันนะครับ ผม ไป อ๋อถ้าสายข้าวต้มก็มีนะครับ ซื้อฝากอาป้าอาม่านะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเจกพาไปดูนะครับ มีแกงส้มชะอมนะครับ นี่ ร้านนี้เป็นแกงส้ม อ่า น่ากินไหมครับเพื่อนๆ อ่า เป็นไงครับ อ่า ร้านนี้แกงส้มชะอมทอดนะครับ อ่า น่ากินนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ มายั่วน้ำลายก่อนเที่ยงนะครับ ก็ใครหิวก็ตามมาได้เลยนะครับ ร้านนี้ของอิสลามนะครับ เป็นฮาลาลนะครับ ร้านนี้ อ่า น่ากินเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ โอ้ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ อ้าว บิณฑบาตตอนเพลแล้วฉันเมื่อไหร่เนี่ย ร้านนี้ก็น่ากินนะครับผม โอ้ น่ากินมากครับร้านนี้ครับ อ่า อ่า น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ตามมาได้นะครับ อยู่ที่ละลายซับนะครับผม โอ้ ร้านนี้มีขาหมูด้วยครับ ทางนี้มีขาหมู ขาหมู อันนี้อะไรอะครับพี่ อ๋อ โอ้ย ปูเพื่อนๆ ปูนะครับ ปูผัดพริกเหลืองนะครับ มา น่ากินไหมครับเพื่อนๆ ตามมาได้นะครับ ตามมาได้ ร้านพี่เขาอยู่ที่ละลายซับนะครับ ร้านนี้ นะครับ ร้านนี้เลยนะครับ ไปกันต่อนะครับ อ๋อ นี่นะครับ หมูทอดน้ำปลาเจ้านี้เคยลงช่องเราไปแล้วนะครับ ยอดวิวแตกนะครับนี่ ร้านนี้นะครับ นี่ ที่เจกว่าน่ากินนะครับ น่ากินไหมครับ อ่า น่ากินมากๆนะครับ อ่า เราไม่กวนนะครับ เราไม่กวน ด้านนี้มีเต้าหู้ทอดนะครับ น่ากินเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ข้างๆกันมีผลไม้นะครับ โอ้โห ผลไม้ร้านนี้สวยครับ ดูส้ม ดูส้ม
ห้าบาททุกอย่างพี่
อ่า สิบห้าบาททุกอย่างนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ
ทั้งร้านเลยจ้ะพี่
อ่า อยู่ที่สีลมนะครับ อ่า ซอยห้านะครับ ผมละลายซับนะครับ อุ้ย ร้านนี้มีเนื้อทอดด้วยเพื่อน อืม เนื้อทอดร้านนี้น่ากินเหมือนกันนะครับ ไปกันนะครับ โอ้ข้างหน้าเรานี่มีขนมนะครับกับทอดมันนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูขนมก่อนนะครับ ขนม อ๋อขนมไทยนะครับขนมไทยสีสันน่าทานทีเดียวนะครับ อ่า ไปกันต่อนะครับร้านนี้มีทอดมันนะครับทอดมันโอ้ทอดเหมือนไก่ป๊อปเลยนะครับน่ากินน่ากิน อ่ากำลังทอดกันเลยนะครับ มาเป็นไงน่ากินไหมครับเพื่อนตามมาได้นะครับตามมาได้ร้านนี้นะครับร้านนี้นะ ไปกันต่อเลยครับ ลึกนะครับลึกนี่ประมาณยังไม่ได้ครึ่งซอยเลยครับ มีป๊อปคอร์นด้วยครับมีป๊อปคอร์นมีลาบทอดนะครับ อ่า อันนี้แกงเลียงเพื่อนๆร้านนี้เป็นแกงเลียงนะครับผักสดๆกันเลยนะครับ อ่าเป็นไงครับดูวัตถุดิบครับ น่ากินไหมครับตามมาได้เลยนะครับตามมาได้นะครับร้านนี้ขนมนะครับขนม ไปกันต่อเลยนะครับ เจอที่ถูกใจกันหรือยังครับเจออาหารถูกใจกันหรือยังครับผม ร้านนี้ข้าวคลุกกะปินะครับเพื่อนๆอ่าน่ากินไหมครับ โอ้หมูทอดนะครับหมูทอด อืมหมูทอดร้านนี้ก็น่ากินนะครับ อ่าตามมาได้นะครับร้านนี้หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ อ่า เจกอยู่ที่ละลายซับนะครับผม โอ้หมูย่างครับหมูย่างนะครับ อ่าอยู่กับเจกนะรอบนี้อ้วนแน่ๆนะครับโอ้ยำปลาดุกเจ้านี้น่ากินนะเมื่อกี้ดูดูมาแต่แรกแล้วนะ นะน่ากินมากๆนะครับดูเป็นไงครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆน่ากินมากนะครับตามมาได้นะครับร้านนี้ที่ละลายซับนะครับยำปลาดุกครับ อ่ามีน้ำนะครับทางนี้ หมูฝอยกุนเชียงอะไรมีนะครับเนี่ย โหมีทุกอย่างนะครับนี่กุนเชียงนะครับ กุนเชียงหมูมีนะครับเพื่อนๆแวะมาอุดหนุนได้นะครับ <laughs> ครับ อ่าทางด้านนี้เป็นขนมนะครับผม ขนมคุณเพชรนะครับ อืม อ่า โอ้ร้านนี้ขนมน่ากินนะครับเพื่อนๆร้านขนมคุณเพชรนะครับผมขนมของฝากเยอะเลยนะครับ โอ้มายงชิดเพื่อนๆลูกเท่าไข่เลยเนี่ย ไข่เบอร์สามอะนะ นะ โลละร้อย
ได้เวลา
ข้าวเม่าเพื่อนๆข้าวเม่า
เมาอร่อยเหนียวนุ่มพี่ชิมก่อนได้นะกินหนุ่มแล้วนะพี่
อ่า หากินยากกันนะครับเพื่อนๆอ่ะดูกันไว้นะครับ
ให้ชิม
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
อร่อยมาก พอแล้วแค่
นะเด็กสมัยนี้ไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะครับเนี่ยข้าวเม่านะครับ อ่า น้ำปลาหวานนะครับน้ำปลาหวาน โอ้ย
อะไรไหมคะ
ของขายเยอะเลยนะครับ ทางนี้ทางละลายซับนะครับ ของน่ากินจริงๆ โอ้นี่ร้านข้าวแกงนะครับ ร้านเบลเลอร์เลยกับข้าวเพียบเลยครับเพื่อนๆนะน่ากินนะครับเพื่อนๆอ่าน่ากินทุกอย่างเลยนะครับ อุ้ยมีมะขามหวานด้วยนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับ นะของดองอะไรมีนะครับ ผม นะเชิญได้นะครับแวะเวียนมากินข้าวร้านนี้ได้นะครับ ไปกันต่อครับผม อ่านี่นะครับ โอ้เพื่อนๆดูกล้วยนะครับ กล้วย
ตัวใหญ่มากพี่ ส้มอร่อยไหมเนี่ยส้มสุกเนี่ยพี่ถุงละร้อยอร่อย
อ่ะอย่างกับงาช้างเลยนะเพื่อนๆนะกล้วย ครับ โอ้โกโก้ครับชาใต้นะครับร้านนี้ โอ้โหเลือกไม่ถูกเพื่อนๆมาละลายซับนะครับ ของกินของใช้อะไรเพียบเลยนะครับ ผมเพื่อนๆนี่ยังไม่หมดนะครับ นี่ท้ายๆตลาดก็ยังมีของกินอีกเยอะเลยนะครับ ไปด้วยกันครับผม โอ้ย ลูกชิ้นหมู โอ้ร้านนี้ขายเคบับ ขนมปังเพื่อนๆอื้อหือเฮ้ยร้านนี้น่ากินเพื่อนๆขนมปังเพียบเลย นะ เนี่ยถ้าเป็นเงาเงาแบบนี้นะจะกรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย น่ากินนะร้านนี้นะครับเพื่อนๆแวะมาอุดหนุนพี่กันนะครับละลายซับนะครับร้านนี้เลย นะไปกันต่อครับ อ๋อมีเคบับด้วยนะครับ
เนี่ยอยู่ในข้างหน้าห้องน้ำยังแต่งเหมือนจะแต่งชุดปกติ มันไม่ค่อยแต่งชุดพนักงานหรอก
อ่าร้านข้างหน้าเจ็กนี้เป็นร้านขนมปังนะครับขนมปังที่นิ่มมากๆเลยนะครับเป็นเค้กไข่นะครับเนี่ย เขาไม่ได้โชว์ให้ดูนะครับแต่ร้านนี้ขนมปังนิ่มนะครับขนมปังนิ่ม นิ่มนิ่มมากๆเลยนิ่มจนแบบว่า เอาใส่จานแล้วเขย่าเขย่าเนื้อขนมปังมันจะเด้งเลยนะครับร้านนี้ นะครับครับแวะมาลองได้นะครับ อ่าคุกกี้สิงคโปร์นะครับร้านนี้ คุกกี้สิงคโปร์นะครับ โอ้หลังตลาดก็คึกคักนะครับเพื่อนๆของค้าของขายเยอะเลย โอ้โหลูกชิ้นร้านนี้ สิบแถมหนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นไง นะ เริ่มใกล้เที่ยงแล้วนะครับคนเริ่มเยอะแล้วนะครับโอ้กระเพาะปลาร้านนี้ก็น่ากินนะครับเพื่อนๆละลายซับนะครับ โอ้น่ากินจริงนะครับ ข้าวญี่ปุ่นชาบู โอ้เป็นยังไงเนาะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง นะครับ ข้าวกำลังผัดกันเลยครับผมโอ้โห นะละลายซับนะครับผมซอยซอยละลายซับนะครับน่ากินนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยนะครับน่ากินไหมครับ อ่าน่ากินมากๆนะครับ โหดูปูเพื่อนๆดูปู โอ้โห ปูเพื่อนๆ ปูเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยนะครับเนี่ยข้าวผัดปูร้านนี้น่ากินนะครับ ผัดกันร้อนๆเลยครับผม นะตักกันไม่ทันเลยนะครับเพื่อนๆไปกันต่อเลยนะครับน้ำลายไหลแล้วนะครับ โอ้ยไม่แพ้กันนะครับไม่แพ้กัน ร้านนี้ก็น่ากินนะครับ โอ้ย เป็นไงครับเพื่อนๆน่ากินไหมครับร้อนๆกันเลยนะครับเนี่ย ที่ละลายซับนะครับอ่าตรงนี้จะอยู่ด้านท้ายแล้วนะครับด้านท้าย เราเข้ามาจากปากซอยห้านะครับร้านนี้ก็จะอยู่เลี้ยวมาแล้วนะครับผม ข้าวมันไก่นะครับร้านนี้ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ โหของกินหลากหลายมากครับเพื่อนๆ ถั่วทอดเพื่อนๆถั่วทอดทอดกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ อ่าทอดกันตรงนี้กันไปเลยนะครับน่ากินมากๆเลยนะครับ
หนูเหรอ หนูแก่เหรอ
น่ากินไหมครับเพื่อนๆนี่กำลังทอดกันอยู่เลยนะครับที่ละลายซับนะครับผมอ่าตามมาซื้อได้เลยนะครับ ทอดกันตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเหม็นหืนเรื่องอะไรนะครับสดๆนะครับกรอบๆมันๆนะครับ นะวัยรุ่นเก้าสิบต้องเคยกินแน่นอนนะครับ นะต่อกันด้วยข้าวเลยครับข้าว ถ้ามาละลายซับและกินทุกอย่างร้านละคำนะครับท้องแตก นะครับกินได้หมดนะ นะของกินเยอะจริงๆนะครับเพื่อนๆ ของหวานของคาวมีไม่ขาดเลยนะครับเดินมาตลอดทางนี่ ไม่ขาดไม่ขาดจริงครับแม่
เอาโบใหญ่ใช่ไหมเอาโบที่ไม่มีเกล็ด
อ๋อร้านนี้แหนมเนือง แหนมเนืองบ้านก้อยนะครับโอ้โหในร้านนี้ก็น่ากินนะครับเพื่อนๆแวะมาอุดหนุนได้นะครับ อ่าจัดไว้เป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับน่ากินนะครับนี่กับพี่เขากำลังทำเลยนะครับแวะมาอุดหนุนได้ครับอยู่ที่ละลายซับนะครับ อ่ะ อ่ะกินข้าวแล้วหวานตามเลยครับเพื่อนๆอ่ะ ไม่สะใจนี่ร้านนี้ก็มีนะครับหวาน ครับ
ขนมมีจ้า
อ่าไปกันต่อนะครับ ด้านในเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจกไม่ได้เข้าไปนะ
หมี่คลุกไหมจ้าหมี่คลุกลูกชิ้นหมูจ้ากล่องละห้าสิบบาทค่ะ
อันนี้ อ่า มีคุกนะครับมีคุกอ๋อน่ากินเหมือนกันนะครับนี่คล้ายๆผัดไทย
อร่อยพร้อมทานเลยค่ะ
คล้ายๆผัดไทยเลยนะครับเพื่อนๆนะ
คล้ายๆหมี่คลุกอ่ะ
ลอง คล้ายๆมีโคราชนะครับอ๋อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปไปกันนะครับจะทะลุซอยแล้วนะครับเพื่อนๆ ทะลุหรือยังทะลุหรือยังถ้าทะลุแล้วเดี๋ยวเจกจะพาไปดูมันจะมีร้านข้าวแตนอยู่ร้านที่คนมุงมุงนะครับ โอ้ยอันนี้ปลากรอบเพื่อนๆนะปลากรอบทอดกันกรอบแก๊สเลยนะครับ แกงไตปลานะครับแกงไตปลาเพื่อนๆนี่นี่ ข้าวแตนที่เจกว่านะครับนี่ นะอยู่ท้ายละลายซับแล้วนะครับตรงนี้ นะ เดี๋ยวเจกจะพาไปดูตรงที่เขาทอดนะครับคนมุงจริงนะครับ
คนขายไฟ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมานี่หน่อยนะ
โอ้ข้าวเหนียวปิ้งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเขาทอดกันอยู่ตรงท้ายตรงนู้นนะครับ ตรงร่มสีน้ำเงินน้ำเงินนั่นนะครับข้าวแตนน่ะ นะนางเล็กเขาเรียกนางเล็กเออนะครับเดี๋ยวเจกจะพาไปดูนะครับปิดท้ายคลิป โอ้โหเดินผ่านตรงนี้ขนมน่ากินมากเลยเพื่อน โอ้โหนี่ขนาดข้างทางนะครับยังน่ากินเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเจกจะพาไปดูนางเล็กตรงนู้นนะครับ นางเล็ก มันเยอะจริงๆครับเยอะจนอยากโชว์เพื่อนๆนะครับ คนเยอะรถเยอะนิดนึงครับผม ร้านค้าในนี้ส่วนใหญ่นะครับได้ลงไปในช่องเจ็ดแล้วนะครับไปลงไปในช็อตแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับนางเล็กเห็นไหมครับคนถือนะครับคนละถุงสองถุงถุงสองถุงนะครับนี่ ยังไงครับเพื่อนๆร้านนางเล็กที่เจกว่านะครับคือร้านนี้นะครับผม ปิดท้ายคลิปกันไว้ที่นางเล็กร้านนี้นะครับฝากแวะมาอุดหนุนได้ครับผมละลายซับครับผม นะสำหรับคลิปนี้เจกฝากไว้ที่ภาพนี้แล้วกันนะครับ ไปหาข้าวกินก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ